ครับ วันนี้นะครับจากที่ได้เราทำหนังสือนะครับ เป็นหนังสือยื่นถึง นายภาสกร บุญญลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับ แต่เนื่องจากได้ประสานงานทางสำนักงานผู้ว่าได้สำนักงานประสานงานไปว่าให้ ท่านสมปองรัตนะผอ.ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ มารับหนังสือแทนนะครับ เนื้อหาของการยื่นนะครับ จะเป็นการอ้างถึงบันทึกข้อตกลงร่วมนะครับ ระหว่างมหาดไทยและผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับลงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกห้า จะเป็นการกล่าวโทษ นะครับ การไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่ และอำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐ กรณีนายปฏิพัฒน์ สันติพาภา สสพิษณุโลก และรองประธานสภา คนที่หนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กโชว์ภาพคราฟต์เบียร์ยี่ห้อหนึ่ง และมีการดื่มโชว์ และมีการเชิญชวนนะครับ เชิญชวนให้ประชาชน สนับสนุน อวดอ้างสรรพคุณของเบียร์ยี่ห้อดังกล่าวนะครับ ซึ่งเป็นการผิดพรบการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ และก็ผิดทางกฎหมาย หลายหลายข้อนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ผมได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับ จะมีการอ้างถึงนะครับ การดำเนินคดีของบุคคล อย่างเช่นนายธนากรเทียมสขาทุ่มเสงี่ยม ผู้ก่อตั้งประชาชนเบียร์ สองนายวิเชียรกุศลมโนมัยมโนมัยหรือดีเจเพชรจ้า ซึ่งเขาทำการลักษณะเดียวกันเนี่ยเขาโดนตำรวจจับ เขาโดนทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับ แล้วก็โดนเปรียบเทียบปรับดำเนินคดีแต่นี้ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นถึงประธานรองประธานรัฐสภากระทำการเองทางหน้าแต่ กลับไม่มีการลงโทษ หรือไม่มีการอะไรเลยนะครับ เราจึงรวบรวมหลักฐานทุกอย่างมาเพื่อให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด กระบี่และ นายพินิจตันติพิญญูผู้อำนวยการสำนักงานกฎหมายคดีและ สำนักงานกฎหมายและคดีประจำสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ร่วมกันวินิจฉัย นะครับ หากพบการกระทำความผิดก็ ขอให้หนึ่ง เมื่อได้รับการหนังสือได้รับหนังสือกล่าวโทษแล้วก็ขอให้แจ้งความคืบหน้าด้วยนะครับสองเมื่อมีคำวินิจฉัย เรียบร้อยแล้วก็ขอให้แจ้งความคืบหน้าด้วยนะครับและสามหากหลักฐาน นี้ที่ข้าส่งมอบนำสืบ เข้าข่ายความผิดตามความกล่าวโทษนี้ ข้าร้องขอให้ท่านได้พิจารณาใช้อำนาจสั่งการ คุ้มครองชั่วคราวให้มีผลต่อนายปฏิพัฒน์ สันติพาดาสสพิษณุโลกและรองประธานสภาคนที่หนึ่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยถึงที่สุดนะครับตรงนี้ขอมอบให้กับท่านนะครับนำเสนอท่านผู้ว่านะครับ
โอเคครับก็ผมในนามของศูนย์ธรรมจังหวัดกระบี่นะครับคือวันนี้มารับหนังสือแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เดี๋ยวหลังจากนี้ทางศูนย์ธรรมก็จะได้นำเสนอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อจะได้แจ้งให้ทางหน่วยงานของร่วมได้ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะครับ
ครับผม ก็ในส่วนนี้นะครับตามที่ คืออ่าผมไม่ทราบว่าท่านได้เห็นคลิปหรือเปล่านะครับ ในส่วนของการโพสต์ดังกล่าว อย่างเช่นนะอย่างอย่างผู้ว่าอย่างท่านเองนะครับแต่หรืออย่างประชาชนทั่วไปเนี่ย ถ้าไปโพสต์เบียร์โพสต์เครื่องดื่ม หรือก็โฆษณาแอลกอฮอล์ขึ้นมาเนี่ยเผยแพร่ออกมาเนี่ยความผิดต้องเกิด
ครับ
ตำรวจต้องจับทันทีแล้ว แต่นี่เป็นอ่าเขา เขามีอำนาจเกินประชาชนมากไปหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าผมได้เห็นในคลิปดังกล่าวเว็บแรกแล้วนะผมก็โอเคนะเป็นการสนับสนุนนะครับสนับสนุนแพร่สนับสนุนเผยแพร่สินค้าผู้ผลิตรายย่อยนะครับ มันคือกำลังเคลิ้มเลยกำลังดูแล้วเคลิ้มเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าอยู่ๆคิดจะก็ฉุกคิดได้ว่านายปฏิพัฒน์เนี้ย เป็นรองสภา ตามรองตำแหน่งสำคัญด้วยเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ แต่กระทำความผิดเสียเองนะครับกระทำความผิดเองถ้าเป็นทาสีทาสาทั่วไปเนี่ยโดนจับไปแล้วนะครับ แต่รายนี้เขาไม่รายใจบ้างเหรอ ความละอายใจมีไหมกับ ปฏิพัฒน์เนี่ยเขามีความละอายใจหรือเปล่าในการกระทำความผิดแต่จะมีสมาชิกพรรคก้าวไกลของเขานะครับ จะออกกฎหมายให้ยกเลิก กฎหมายข้อนี้ เพื่อที่จะไม่ต้องมีความผิด อ่า เนี่ยก่อนจะเป็นรองก่อนที่จะมาเป็นรองประธานสภาก่อนจะเป็นสสเนี่ยเขาควรที่จะมีความรู้ว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ย มันผิดกฎหมายอย่างชัดเจนหลายข้อเลยครับ ยังไงก็ฝากท่านนะครับ ช่วยนำเรื่องเสนอ ส่วนนี้ผมจะร้องถึงผู้ว่าและก็ร้องถึงผู้ตรวจการดังนั้น
ได้ไม่เป็นไรครับ
ดังนั้นคนที่ผมจะตามก็คือทั้งผู้ว่าและก็ผู้ตรวจการเพราะว่ามี
ได้ครับ
เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับ
ครับผม
ยังไงก็ฝากด้วย ตรงนี้ใช้เวลาในการดำเนินการประมาณกี่วันครับ
ครับไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบโดยตรงเขาได้ได้ตรวจสอบดูก่อนว่าเขามีอำนาจหน้าที่แค่ไหนนะครับ
ครับผม
ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงแจ้งให้ท่านทราบครับ
ครับผม ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ